ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่เช้ามืด ชาวบ้านต่างตั้งนาฬิกาปลุกเตรียมพร้อมเข้าระบบตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ในรอบแรก แม้ระบบจะล่าช้าเล็กน้อยในช่วงเปิดลงทะเบียน แต่โดยรวมยังสามารถดำเนินการได้สำเร็จ นางสาวเบญญาภากล่อมยัง ชาวบ้านสะงามหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เผยว่าตนและแม่ตื่นเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนเวลา หกนาฬิกา พร้อมโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง เพื่อเตรียมเข้าระบบแอปพลิเคชันเป๋าตัง ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัส แต่เมื่อถึงเวลาที่เปิดระบบกลับพบว่าการลงทะเบียนไม่สามารถทำได้ทันที ต้องกดซ้ำหลายครั้งจึงสำเร็จ และนางสาวเบญญาภาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ลงทะเบียนได้ทัน เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ยืนยันตัวตนเอาไว้แล้ว ถึงจะมีระบบหน่วงนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งนี้หลังจากช่วงเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปพบว่าระบบเริ่มมีความหน่วงและช้าลง บางรายต้องใช้เวลาหลายนาทีกว่าจะสามารถลงทะเบียนได้สำเร็จ แต่โดยรวมประชาชนส่วนใหญ่ยังสามารถเข้าร่วมโครงการได้
อย่างของของแม่ก็ไปของเขาเปลี่ยนเบอร์เนาะคนแก่ไม่ได้ใช้เบอร์เดิมก็ไป เราก็ไปจองคิวที่ธนาคารเปลี่ยนทำการเปลี่ยนเบอร์ เขาก็ทำเบอร์ให้ใหม่เราก็รอเพื่อจะมาลงทะเบียนวันนี้
ซึ่งวันนี้ตื่นแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยจ้ะเพราะว่ากลัวกลัวคนเนี่ยจะกลัวจะล่ม เพราะปกติเคยลงกันอยู่ที่ลงลงกันอยู่ มันจะล่มเนาะก็เลยตื่นแต่เช้ามารอรอลงทะเบียนเลย
แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ได้อีกเครื่องนึงก็ได้เลยค่ะอีกเครื่องนึงเขาบอกว่าให้ขึ้นว่าร้อยสามวัน ก็ลงง่ายนะไม่ได้ลงอะไรยุ่งยาก ลงง่ายกดแค่เรากดยืนยันรับสิทธิ์แค่นั้นเองไม่ได้ต้องกรอกอะไรอีกเพิ่มเติมเลย
ไม่มีค้างไม่มีอะไรเลย
ไม่มีค่ะก็มีรอโหลดหน่อยอาจจะแบบเนาะทั่วประเทศมันก็เลยต้องรอหน่อยแต่ก็ทำง่ายนะไม่ได้ยุ่งยากอะไร
กดรับสิทธิ์ได้เลย
กดรับสิทธิ์อย่างเดียวแล้วก็รอเขาอนุมัติแค่นั้นเอง